ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของแม่รักทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่มีผ้ามือสองไลฟ์ค่ะ ชอบรอบสายบ่ายค่ำมาแล้ว คุณแม่โปรของนะคะ ก่อนจะหยิบยกสินค้าขึ้นมา คุณแม่ขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สยามเทวาธิราชเจ้า ปกปักรักษาคุ้มครองทหารกล้าทุกนายนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกนายนะคะ ค่ะ คุณแม่เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่โปรผ้าค่ะ รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ ผ้าผืนนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ สีกรมนะคะ สีน้ำเงินกรมค่ะ เป็นงานไหมบ้านนะมีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ ปกติ เก้าร้อย บาทเมื่อเช้านี่ค่ะ คุณแม่โปรแล้วค่ะ แปดร้อย บาทแล้วค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มีน้ำหนักมากนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาท คุณแม่โปรผ้าค่ะ ค่ะ งานไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะ สวยนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ คุณแม่โปรค่ะ แปดร้อย บาทค่ะ เมื่อเช้าคุณแม่บอกว่า เก้าร้อย ค่ะ โปรเท่าทุนนะคะ ค่ะ รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ ผืนนี้ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ โปรนะคะ ค่ะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ ผ้าสวยนะคะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มีน้ำหนักมากค่ะ ผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะ แปดร้อย บาทนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ สีน้ำเงินอมกลมนิดหนึ่งนะคะ สวยนะคะ สี สีแบบ ค่ะ สีไม่ ค่ะ มันเป็นสีแบบสี สีสวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ ผืนนี้ก็งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ โปรลงมาเหลือ หกร้อย บาทนะคะ ค่ะ ปกติเมื่อเช้าว่า เจ็ดร้อย ค่ะ รอบสายใหม่เย็นมาแล้วค่ะ โปร หกร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โปร หกร้อย บาทค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หกร้อย บาทค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ หกร้อย บาทนะคะ สวยนะคะ เป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะผืนนี้ก็โปรลงมาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะหมี่ขอขั้นค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเป็นหมี่ค่ะราคารอบโปรนะคะ ค่ะมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะรอบโปรค่ะราคาอยู่ที่ ปกติเจ็ดร้อยบาทคุณแม่โปรหกร้อยบาทนะคะผ้าไม่มีตำหนินะคะผ้าเกรด เอ ค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะรอบโปรนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วคุณแม่โปรผ้าค่ะ ค่ะอยู่ในคลิปเดียวกันคุณแม่จะใส่ลงในคลิปเดียวกันหมดเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูนะคะ แดดเข้าช่วงนี้ค่ะ หามุมแดดหายากมากเลยค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทเหมือนกันเป็นหมี่สามตะกอค่ะ ไหมน้อยค่ะสวยงามมากเลยค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผืนนี้ก็หกร้อยบาทค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะรอบโปรค่ะ ค่ะเช้าสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่มีผ้ามือสองคุณแม่โปรนะคะ ค่ะสวยค่ะหกร้อยบาท ค่ะเอาไปนุ่งหรือไปตัดกางเกงตัดกระโปรงก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ค่ะสามร้อยบาทเป็นพรมค่ะพรมไอผ้า ผ้าพรมค่ะสวยมามากค่ะ ค่ะสามร้อยบาทคุณแม่มองไม่ค่อยเห็นมันแดดเข้าค่ะ ค่ะสร้อยคุณแม่ก็มีเหมือนเดิมนะคะ ค่ะที่ว่าคุณแม่ขายนะคะเป็นทอง สิบแปด เค นะคะ อันนี้ก็พรมหยาดฝนค่ะ ค่ะสามร้อยบาทคุณแม่ลดลงมาเท่าทุนนะคะ ผืนนี้เอวสามสิบสองร้อยบาทค่ะ ค่ะสองร้อยบาทนะคะ เอวสามสิบตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ สองร้อยบาท พร้อมใส่เป็นตัดสำเร็จพร้อมใส่สองร้อยบาทค่ะ ผืนนี้อยู่ที่ไซส์ สามสี่นะคะ สามสามสามสี่ เมื่อเช้าคุณแม่บอกขายไปหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ รอบสายบ่ายค่ำมาแล้วคุณแม่โปรค่ะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ เป็นหมีโฮนค่ะ สีน้ำเงินค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ รอบเอวสามสี่ค่ะ สามสามสามสี่ คนตัวใหญ่นะคะ เจ้าของผ้าผืนนี้ค่ะ
เอาน้ำให้ น้ำ
ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ คุณแม่โปรนะคะ ค่ะ ต่อเลยค่ะ มีชุดเดทชุดแสกอยู่ชุดหนึ่งค่ะ สีดำค่ะ ไซส์สี่สิบสี่ มีคนรับไหมคะ หนึ่งพันบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่โปรไปเลยค่ะ หนึ่งพันบาท ปกติคุณแม่ขายขาดทุนมากเลยนะคะ ค่ะ มีกระเป๋าข้างด้วยนะคะ นี่ค่ะ คอจีนค่ะ สวยค่ะ ไซส์สี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ เป็นงานขาวดำ เป็นงานดำเนี่ยใส่ออกเลือดหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันบาท วันนี้วันเดียวค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ค่ะ ยาวมากค่ะ ไซส์สี่สิบสี่นะคะ ค่ะ สวยค่ะ สี่สี่สี่ห้าใส่ได้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันบาท คุณแม่โปรไปเลยค่ะ ค่ะ คนไหนสนใจนะคะ โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่เอาออกมาโปรเลยค่ะ คุณแม่ไม่เก็บไว้ คุณแม่ใส่คนเดียวไม่หมด ผืนนี้คุณแม่ก็โปรนะคะ ผืนนี้คุณแม่ไม่ได้สั่งตัดนะคะ แต่คุณแม่จะ ที่เดินหาซื้อนั่นแหละ คุณแม่ก็ซื้อมาค่ะ ค่ะ รอบเอวใส่ได้ถึงสามสองนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ขายอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขเก้านะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ เป็นกระโปรงต่อชั้นค่ะ ค่ะ ค่ะคนตัวเล็กนะคะใส่ไปวัดไปทำบุญก็เหมาะสมอยู่นะคะ ค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่โปรแล้วค่ะกระโปรงจับกลีบทวิตค่ะ นี่ก็คุณแม่ก็โปรลงมาเหลืออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะปกติห้าร้อยบาทคุณแม่บอกเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ สวยค่ะสวยมากค่ะผิวใส่สบายนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีเขียวค่ะมาจากผ้ามือสองสีนูดสีทูโทนค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทรอบเอวถึงสามสองนะคะ ค่ะสะโพกค่ะไซส์สี่สิบนะคะสะโพกใหญ่นะคะ ค่ะเอวยืดค่ะ นี่ก็สี่ร้อยบาทนะคะคุณแม่โปรแล้วค่ะ ค่ะนิ่มค่ะใส่สบายค่ะผ้านิ่มนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหมายเลขค่ะ หมายเลขสามนะคะ ค่ะหมายเลขสามค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ อันนี้คุณแม่โปรนะคะชุดกระโปรงเมื่อเช้านี่ค่ะนี่ก็โปรอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะรอบโปรแล้วค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบเอวไซส์ใหญ่นะคะสวยมากค่ะสี่ร้อยบาทนี่ค่ะสวยเกินคุ้มนะคะ ค่ะนี่ค่ะเอวยืดค่ะไซส์ใหญ่ค่ะใส่ได้สามสาม สามสี่ช่างก็บอกว่า เขาสามสี่เขาใส่ได้นะคะช่างนะคะ ค่ะหมายเลขค่ะหมายเลข หมายเลขหกนะคะ ค่ะโปรโยนค่ะโปรโยนไซส์ ค่ะกระโปรง free size นะคะกระโปรงขนมชั้นต่อชั้นค่ะยกจีบสิบเอ็ดจีบค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทคุณแม่โปรโยนแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็ไซส์ยี่สิบเจ็ดค่ะ ค่ะสวยมากค่ะนี่ก็ สี่ร้อยบาทค่ะเป็นผ้าเบาผ้าผิวใส่สบายนะคะ ค่ะเบามากผิวมากค่ะใส่สบายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะเอวใหญ่ไซส์ใหญ่อยู่ค่ะสามสองค่ะสามสิบถึงสามสองค่ะค่ะสะโพกก็สี่สิบนะคะนี่ค่ะสะโพกใหญ่นะคะกว้างนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะโปรแล้วค่ะ ค่ะกระโปรงสวยค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ ใส่ไปบุญก็งามงามเลยค่ะอันนี้ก็หมายเลขห้าค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันค่ะ วันนี้คุณแม่โปรค่ะโปรแล้วค่ะ ค่ะมัดหมี่สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีใส่ออกบุญออกงานเลิศหรูค่ะ มาจากผ้ามือสองคุณแม่โปรหมดเลยค่ะ ผ้ารอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ ค่ะ คุณแม่ใจเย็นแต่ขายของเป็นคนใจร้อนนะคะ ค่ะ รอบสะโพกก็ขยายออกได้สี่สิบนะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ รอบเอวถึงสามสอง สามสามขยายออกได้ค่ะ ค่ะ มองเห็นนะคะ เป็นผ้าผืนหนึ่งค่ะ ที่เอาตัดเนี่ยค่ะ คือผ้าผืนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ หมายเลขห้านะคะ ค่ะ เป็นหมายเลขห้าค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ คุณแม่อาศัยส่งภาพนิ่งให้ลูกค้าดูค่ะ นี่ก็ไซส์ยี่สิบสองค่ะ ไม่ได้เรียงเบอร์นะคะ ลายโฮนค่ะ มาจากผ้ามือสอง ผ้าไม่ผุไม่เปื่อยนะคะ ผ้าคัดเกรดออกมาตัดให้ลูกค้าค่ะ ค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ความยาว สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะ ค่ะ ไม่ลอยนะคะ คนตัวสูงก็ใส่ไม่ลอยค่ะ ค่ะ สะโพกใหญ่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ลายโฮนนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ คุณแม่โปรค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็มีอยู่ นี่ก็หมายเลขสิบหกค่ะ นี่ก็มีโฮนเหมือนกันนะคะ สวยจับกลีบทวิตค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ นี่ก็ สี่ร้อย บาทค่ะ เงิน สี่ร้อย บาท พอเก็บพอหาได้อยู่นะลูกค้าของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ พอหาได้อยู่เงิน สี่ร้อย บาท คุณแม่ก็ขายไม่แพงค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ จับกลีบทวิตค่ะ พลิ้วค่ะ นิ่มใส่สบายค่ะ ค่ะ ค่ะ รอบสะโพกใหญ่นะคะ ค่ะ ยืดออกใหญ่ค่ะ ค่ะ ใส่อยู่บ้านก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ นี่ก็ไซส์สี่ ไอ ไซส์สิบหก ไอเบอร์สิบหก นี่ก็ดำค่ะ งานดำก็ สี่ร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ ต่อชั้นค่ะ สีดำค่ะ ค่ะ หมายเลขสิบสี่ ตัวใหญ่นะคะ คนตัวสูงตัวใส่ใหญ่ใส่ไม่ลอยค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นสวยงามมากค่ะ ค่ะ นี่ก็ไซส์สิบสี่นะคะ เป็นงานดำค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาท คุณแม่โปรนะคะ ค่ะนี่ก็มันเป็นออกดำเหมือนกันค่ะผืนนี้หมายเลขสิบห้าค่ะ ค่ะนี่ก็ดำค่ะความยาวสามสามห้านะคะ ค่ะใส่ตัวไม่ลอยนะคะ ค่ะใส่ออกงานไปงานขาวดำก็เหมาะสมค่ะ ค่ะคนตัวสูงสูงหุ่นนางฟ้าใส่ยิ่งสวยค่ะอันนี้หมายเลขเจ็ดนะคะ ค่ะกระโปรงขนมชั้นต่อชั้นค่ะ นี่หมายเลขสิบห้านะคะสวยนะคะ ค่ะท่านจะหมายเลขไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะผ้าไม่ผุผ้าไม่เปื่อยค่ะเป็นผ้าเกรดเอนี่แหละเอามาทำค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทคุณแม่โปรนะคะหมายเลขสิบห้านะคะกับหมายเลขเจ็ดนะคะ ค่ะตัวเดียวกันค่ะ ค่ะสวยค่ะเอาผืนไหนเอาทั้งคู่ก็ได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ค่ะเป็นงานดำนะคะช่วงนี้ก็เกี่ยวกับ ไอ้พระแม่หลวงของเราค่ะ ค่ะรัชกาลที่เก้าค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ